สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ปอมาตอบคำถาม lalafamily นะคะ lalafamily เข้ามาถามว่าสอนแต่ง transition น่ารักน่ารักเวลาเปลี่ยนคลิปหน่อยค่ะ โอเคค่ะทุกคนคือขั้นตอนคือง่ายมากๆเลยนะคะ ไปทำตามพี่ปอกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเข้าไปที่แอป VLLO เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปตึงหน้าเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็กดไปที่ New Project ค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราเลือกวิดีโอที่เราจะตัดต่อค่ะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนชื่อคลิปนะคะ ตรงนี้พี่ปอเปลี่ยนเป็นรีวิวนะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ Create Project เลยค่ะ พอคลิปวิดีโอเราขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็กดปุ่มตรงนี้เลยค่ะ ตึงเห็นไหมคะจะมีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เราได้เลือกนะคะ อันนี้พี่ปอก็เลือกเป็นตัวอย่างนะคะ ที่ lalafamily ถามเข้ามานะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เห็นไหมคะ ขั้นตอนการเปลี่ยน transition ของคลิปวิดีโอก็ง่ายๆเลยนะ ทุกคนสามารถลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ ใครที่อยากให้พี่ปอสอนทำอะไรเกี่ยวกับวิดีโออีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ปอจะทำคลิปสอนให้ค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ